แค่เนี้ย
เอ้าง่ายนิดเดียว เนี่ย
โอ้มันปอกง่ายอะ
ยังสวย เออก็มันสุกของมันสุกเต็มที่ กำลังสวยนี่เสร็จแล้ว
ครับ ก้านยาวเนี่ยก็ค่อนข้างยากกว่าอันอื่นใช่ไหม
ไม่ยาก
ถ้าเทียบกับลูกอื่นถ้าเทียบกับพันธุ์อื่น
ง่าย
ง่ายพอกัน
เพราะกันหมดถ้ามันถ้ามันแก่ ทุเรียนที่มันไม่แก่คือปอกยากถ้าแก่ปอกง่ายหมด ถ้าปอกง่ายๆเนี่ยคือทุเรียนแก่
แล้วอย่างวันนั้นนวลจันทร์มันก็แก่นะ
นวลจันทร์แก่แต่มันยังไม่ได้ที่จริง
อ๋อมันเลยปอกยาก
มันสุกเพราะมันบ่มไว้มันนั่นมองก็มันก็ มันห่วงไส้
นี่ก้านยาวนะครับ
อันนี้ก้านยาวปอกง่ายๆเนี่ย
โอ
ยากไหม้ ง่ายมาก
ก้านยาว
นี่
นี่กำลังจะปอกพวงมณีแล้วนะครับ
ง่ายๆทุเรียนถ้าแก่จะปอกง่าย อืมเสร็จเรียบร้อย
นี่ครับพวงมณี โอ้ นี่พวงมณีครับนี้ชะนี แล้วก็อันนี้หมอนทอง แล้วก็ก้านยาว เดี๋ยวผมก็จะมาชิมทุเรียนก้านยาวก่อนนะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นี่ฮะอันนี้เป็นทุเรียนก้านยาวนะครับ อืม ทุเรียนก้านยาวคือ ผิวสัมผัสมันแบบ มันนวลอะ อืม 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 เนื้อของทุเรียนก้านยาวมันก็จะแบบนุ่มๆนะฮะ ต่อไปนะครับผมก็จะกินทุเรียนหมอนทอง อืม รู้สึกได้เลยนะครับว่าทุเรียนหมอนทองอ่ะมันออกรสชาติหวานกว่าก้านยาว อืม หวานกว่า ซึ่งทุเรียนสองพันนี้นะครับก็สุกกำลังพอดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ชอบทั้งสองแบบเลยนะฮะ ก้านยาวก็จะออกหวานน้อยนิดนึง แต่ว่าเนื้อมันนุ่มมากครับ ส่วนทุเรียนหมอนทองเนี่ยมันจะออกรสชาติหวานกว่าก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะชิมทุเรียนชะนีนะครับ อืม อืม ความรู้สึก ทุเรียนชะนีเนี่ย เนื้อมันนุ่มนะครับ เนื้อนุ่มแต่มีความรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยจะหวานกว่าก้านยาวนิดนึง อืม ก็อร่อยฮะ ชะนีก็อร่อย เป็นการบรรยายที่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ รสชาติไม่เหมือนกันเลย แล้วก็อร่อยกันคนละแบบ และทุเรียนพันธุ์สุดท้ายนะครับ เป็นทุเรียนพวงมณีนะครับ ผมจะชิมแล้วนะ อืม พวงมณีผิวสัมผัส คล้ายๆกับ หมอนทอง พวงมณีคือผิวสัมผัสมันเหมือนกับหมอนทองเลยนะครับ แต่ว่ารสชาติมันอะ จะพูดว่ายังไงมันก็หวานอะ แต่มันหวานแบบ หวานแบบใสๆ ส่วนหมอนทองหวานแบบขุ่นๆ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ แต่คือ มันสัมผัสได้เลยว่าทุเรียนแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งความนุ่มแล้วก็รสชาติอาจจะมีหวานน้อยหวานมาก แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสวนของแต่ละเกษตรกรด้วยนะครับ อยู่ที่ดินอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างการดูแลด้วย แต่ทุเรียนที่นำมารีวิวสีอันนี้นะฮะ มาจากเกษตรกรคนเดียวกัน ก็คือคุณพ่อผมเองนะฮะ ถ้าชอบอันไหนที่สุด ผมรู้สึกว่าผมชอบก้านยาวที่สุดนะฮะ เพราะว่าผิวสัมผัสมันนุ่มแล้วก็ หวานกำลังดีเนี่ยฮะ ก้านยาว หวานกำลังดี หมอนทองก็รู้สึกโอเคนะ ถึงมันจะหวาน ไปหน่อยแต่ก็ชอบผิวสัมผัสของมันเหมือนกัน ถึงมันจะไม่ได้เป็นผิวสัมผัสที่นุ่มเหมือน ก้านยาวแต่ มันก็ดีอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง ส่วนชะนีกับพวงมณีไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันออกจะหวานๆไป นิดนึง ในความรู้สึกผมนะ มันมันยังรู้สึกไม่พอดี เท่าไหร่ อันนี้มันแล้วแต่คนชอบนะ มันอยู่ที่เทสแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน ส่วนตัวผมชอบ ก้านยาวกับหมอนทองชอบมาก และนี่คือเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ ผมลืมบอกไปว่าคลิปของเรานะครับ ลงเอาไว้ใน Facebook ด้วยแฟนเพจก็คือ Facebook คุณธรรมชาติครับ ก็ชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับ คุณธรรมชาติครับ Nature หกสองเก้า อ่ะพิมพ์ค้นหาแค่คำว่าคุณธรรมชาติครับ ก็จะเจอช่องแล้วนะฮะ ทั้งใน Facebook แล้วก็ทั้งใน YouTube นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ